อีกหนึ่งปัญหาของคนไทยนะคะ นอกจากจะมีหนี้สินครัวเรือนสูงมากถึงกว่า สิบสี่ ล้านล้านบาทแล้วเนี่ย เรามีการออมน้อยมากเลยค่ะ ซึ่งไม่เป็นผลดีแน่ เราต้องส่งเสริมให้มีการออม เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ในยามเกษียณอายุค่ะ เราจึงมีนโยบายเพื่อเปลี่ยนเงินหวยให้เป็นเงินออมของประชาชน เราจะออกสลากที่เรียกว่าสลากการออมแห่งชาติ หรือเรียกสั้นๆว่าหวยบำเหน็จค่ะ ประชาชนที่ซื้อหวยบำเหน็จเมื่ออายุครบ หกสิบ เจ็ดสิบ และ แปดสิบ จะได้เงินต้นที่ซื้อหวยคืนทั้งหมดค่ะ เรามั่นใจว่าเรามีปัญญาหาเงิน มาใช้จ่าย ไม่จำเป็นต้องกินเงินหวยของชาวบ้านของประชาชน ถ้าประชาชนซื้อสลากการออม จนไปถึงอายุ หกสิบ ใช้เงินไป ห้าหมื่น บาท ครบอายุ หกสิบ คืน ห้าหมื่น บาททันทีค่ะ ส่วนรางวัลก็มีให้ค่ะ ได้ลุ้นรางวัลทุกงวด รางวัลที่หนึ่ง รางวัลแจ็คพอต รางวัลเลขท้าย สองตัว สามตัว ขึ้นอยู่กับโชคแต่ละคน นี่คือ นโยบายที่จะเปลี่ยนเงินหวยเป็นเงินออมให้กับประชาชนทุกคนค่ะ